เคยเป็นมะเร็งมาก่อนไหมครับ
เคยครับ
ตอนนั้นเป็นที่ลำไส้ใหญ่
เป็นที่ลำไส้ใหญ่ ครับ เป็นที่ลำไส้ใหญ่
ตรวจเจอยังไงครับ
เออมันตอนตอนตอนที่ก่อนจะเป็นเนี่ยมันมีอาการแบบ คือ คือถ่ายแล้วมัน แบบ เหมือนกับยังเหมือนกับยังยังไม่ได้ถ่าย
ไม่สุด
ปวดมวนปวดมวนท้องอยู่ตลอด
ก็ยังปวดอยู่อีก
ครับ แล้วก็ก็ว่าจะไปตรวจก็จะไปให้หมอตรวจก็ปรากฏว่า
แล้วไปตรวจ อืม
มันถ่ายออกมาเป็นเลือด
โอ้
ถ่ายมาเป็นเลือดก็เลยรีบไปหาหมอ
อันนี้แน่นอนละ
ครับ
ตรวจมาเป็นมะเร็งลำไส้
ตอนนั้นเข้าใจว่า อาจจะเป็นปิ้งปิ้งย่างๆก็ชอบ
ปิ้งย่าง
ตอนนั้นชอบ
อ๋อ
ไก่ย่าง หมูสะเต๊ะ
อ๋อฮะ
กินมากกว่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนเขากินนิดเดียวผมกองเบ้อเร่อเลยกระดูก
อืม ก็เลยสันนิษฐานว่าเป็นสาเหตุจากตรงนั้น
ก็เลย สันนิษฐานว่าอาจจะใช่
อ่าฮะแต่จากตรงนั้นเนี่ยก็ผ่านการรักษาไปด้วยดี
ครับก็ตอนนั้นก็ผ่าตัดผ่าตัดมาเรียบร้อยแล้วก็ทำคีโมฉายแสงครบ
แล้วก็คิดซะว่ามันจะ
แล้ว
จบแล้ว
ระหว่างนั้น ไม่ระหว่างนั้นระหว่างนั้นหมอก็นัดตรวจประจำ
อืม
นัดตรวจประจำ ผ่านมาได้ หมอบอกว่าถ้าห้าปีไปแล้วคุณก็ไม่มีไม่ไม่มีละ
อ่าถ้าห้าปีผ่านไปน่าจะสบายใจได้
นะก็พอมาสี่ปี
อืม
ปรากฏว่าผม ไอมาก ปรากฏว่าไอ
อ่าฮะ
แล้วก็ ทิ้งมาเป็นเดือนเดือนหลายเดือนก็เราคิดว่าเออคงไอตามปกตินะ
นึกว่าเป็นหวัด
อืม
ไอจามปกติ
ใช่ ใช่
เออ
ก็ตอนหลังก็ไปบอกหมอบอกว่าเนี่ยผมก็ไอ ไอไอบ่อยนะแล้วก็
ไอยังไงไอแห้งๆ
ไอแห้ง
ไอแห้งๆไม่มีเสมหะ
ไอแห้ง ไม่มีฮะไอแห้ง
อ่าฮะไม่มีน้ำมูกด้วย
ไม่มีฮะไม่ไอแห้ง
อืม
แล้วเสร็จแล้วก็ไปบอกหมอที่ที่ตรวจที่ตัดผ่าตัดลำไส้
ครับ
หมอก็เลยบอกว่าเอาอย่างนั้นไปเอ็กซเรย์ดู
เอ็กซเรย์
เอ็กซเรย์ปอดเอ็กซเรย์ปอดดู
ปอด
ผลปรากฏว่า มีจุดที่ปอดข้างขวา
ขนาด
ขนาดประมาณสี่ สี่มิลหรือสี่เอ่อสี่มิล
สี่มิลก็เล็กนิดเดียวนะฮะอาจารย์เออ
เล็กครับฮะเล็กไม่ใหญ่ไม่ใหญ่เป็นจุด
ไม่ใหญ่ เอ อ
แล้วหมอก็เลย หมอที่ที่ผ่าตัดลำไส้ก็ส่งเราไปที่หมอที่ชำนาญเกี่ยวกับปอด
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่าหมอก็เลย เขาก็เลยให้ผมไป อะไรก็เรียกตัดชิ้นเนื้อโดยตัดส่องเข้าไปทางจมูก
อ๋อไปตัดชิ้นเนื้อที่ปอด
ที่ที่ปอด
เพื่อจะไปตรวจดูว่าเป็นเนื้อร้ายไหม
ใช่ ใช่
อ่าเสร็จแล้ว
ปรากฏว่าบอกว่าหมอบอกเป็นเนื้อร้าย หมอก็ตัดชิ้นเนื้อที่ตัดชิ้นเนื้อไปตรวจแล้วนะเจอว่าบอกเป็นเนื้อร้าย
อ่าพอเจอเจาะเจอแล้ว
เขาก็ก็ ส่งไปให้หมอที่เขาเรียกศัลยกรรมหมอศัลยกรรม
ศัลยแพทย์
ไอ้อันนั้นละศัลยแพทย์
อ่าฮะ
ก็บอกว่า ทำอย่างอื่นไม่ได้อะจะจะคีโมก็ไม่ได้ เพราะว่าเขาบอกว่าคีโมมันก็มันไม่ได้ผลนะ ควรจะตัดออกดีกว่า หมอก็เลย ก็เลยต้องเข้าผ่าตัดเมื่อวันที่ วันวาเลนไทน์ที่ ปีที่แล้ว สิบสี่กุมภาจำแม่นเลย
จำแม่นเลยนะ วาเลนไทน์ปีที่แล้ว
<laughs> วาเลนไทน์ปีที่แล้ว
มาเอาปอดฉันไป
อ่า ก็ผ่าตัด แต่ก่อนก่อนที่ผมจะผ่าตัดเนี่ย ผมดูรายการ ก็เลยมาที่เนี่ย ก็มาปรึกยังปรึกมาปรึกษาอาจารย์พิเชษฐ์บอกว่าเนี่ยผมจะ ต้องผ่าตัดปอด ผมไม่ผ่าได้ไหมเนี่ย อาจารย์ จะกินบีมได้ไหม อาจารย์พิเชษฐ์บอกไม่ได้หรอก เพราะว่าหมอเขาบอกว่าผ่าตัด
ผ่าก็ต้องผ่า
ก็ต้องผ่า แต่ว่าผมก็มา
อืม
มาเอาบีมจากที่นี่ไปกินพร้อมด้วยน้ำมังคุด
ทานยังไงครับตอนนั้น
ตอนนั้นน้ำมังคุดก็ซองหนึ่ง
สีสูตรบิมสี
ไม่น้ำน้ำมังคุดเป็นซองอะ
อ่าน้ำมังคุดซอง
ฮะแล้วก็แคปซูลก็สีเขียว
แล้วแล้วแคปซูล สีเขียว
ตอนนั้นผมกินเก้าเม็ดนะ
สามสามสาม
สามสามสาม ฮะแล้วก็น้ำมังคุดซองหนึ่ง
อันนี้ทานเพื่อหวังว่าจะไม่ต้องผ่าตัด
ไม่ไม่ใช่ฮะคือคือทานไว้ ทานไว้เนี่ยหมายความว่าเราพอผ่าตัดแล้ว
อืม
เราก็จะดิอ่ะมันมันร่างกายมันจะไม่ทรุด
อ๋อแสดงว่าอาจารย์พิเชษบอกว่าทานบีมแล้วเนี่ยร่างกายมันจะไม่ทรุด
ครับ ใช่ ครับ
จะมีคุณภาพในการดำเนินชีวิตได้
ครับ
อ่า
แล้วก็จริงๆพอผมผ่าตัดแล้วหลังจากผ่าตัดเนี่ย ผมฟื้นตัวเร็ว
อืม
คือหลังจากผมผ่าตัดไปได้วันหนึ่งพอเช้าผมก็ลุกขึ้นนั่ง
อุ้ย
นั่งได้ครับ
อ๋อ
จริงๆฮะ ผมลุกลุกขึ้นนั่ง
คุณหมอพยาบาลไม่งงเหรอฮะ
ก็พอคุณหมอที่เขาผ่าตัดเขามาดูเขาบอกอุ้ยทำไมคุณลุกขึ้นนั่งได้แล้วเหรอเนี่ย บอกก็ผมไม่เห็นเป็นไรเลยเนี่ย บอกก็ผมก็ผมก็นั่งเลย
นี่นี่นี่คือทานก่อนที่จะเข้าผ่าตัดถูกไหมฮะ
ทานมาเกือบเดือนนะฮะ
ก่อนที่จะไปให้คุณหมอตัดครับขอบคุณคุณบัณฑิตมากครับขอบคุณมากครับ
ก่อนที่จะผ่าตัด สวัสดีครับ สวัสดีครับ